สบายดีตอนเที่ยงพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะที่เข้ามาฮับชม ได้ยินแต่เสียงนกกระจาบจิบจับจิบจับอยู่ หำนอนแล้ว อยู่ แม่ย่าก็ไปเลี้ยงงัว อยู่กันสองแม่ลูก น้องเนยน้องณัชชาเข้าโรงเรียน ป้าลุงเอ้ย ไปโรงเรียน ไปเรียน มื้อนี้กะว่าสิไปหาหน่อไม้อยู่ห้วย แต่ว่าบ่าวดาวเพิ่นก็ไปเกี่ยว ไปมัดข้าว ก็เลยบ่ได้ไปมื้อนี้ ก็เลยว่าสิมาหาหน่อไม้ในกอแหละป้าลุงเอ้ย ที่ปลูกไว้นี่ ที่ปลูกไว้นี่ เอามาแกงตอนเที่ยง บ่มีแหนงมันนี่บ่ โอ้ มันขึ้นยาวแล้วพู้น คันอันนี้เฮาก็บ่เอา มันยาวแล้ว แหนงมันบ่ค่อยเห็นมี เบิ่งหน่อมันก่อน คือว่าเห็นหน่อมันอยู่ แหนงมัน หาอยู่ห้วยกะพอได้อยู่ดอกแหนงมันกะ พู้น แต่ว่าโตนี้นำบ่ได้แล้ว แก่แล้ว ขึ้นสูงแล้ว กำลังแตกดินขึ้นมานี่ เป็นหน่อหรือเป็นหยังวะเนาะ เอาเสียมก่อน หาหน่อไม้ในกอได้บัดนี้ โตนี้มันคือสิยาวแหละ สิเอาบ่เอา ตัวที่แตกดินขึ้นมา ตะตูดมัน นี่พี่น้อง ตะเต่า บ่ได้หดมันน่ะ ทางนี้นำ โอ้ สับอ่อนโพด สับมันอ่อน ใส่สองตะตูด ตูดก็เตา บักหุ่งเฮานะ <laughs> บ่เท่าเฮา ส่ำไข่ห้ำหมาว่าซั่น เป็นตาได้กินย้อนดอก มันบ่เป็น มันใกล้กอไผ่แหน่ เฮาไปปลูกอยู่หลังบ้าน ปลูกใหม่ ต้นนี้ต้นเก่าแต่ปีกายนี่ นี่หน่อมัน จะเอาหน่อนี่แหละ ฝนก็บ่ตก ไม้เฮาก็หลายลำอยู่ดอกปะลุงเอ้ย นี่ เดี๋ยวพอแกง แล้วเฮาจั่งสิกลนขี้ดินมาถมไว้ ให้มันแตกแหนงขึ้นมา หดน้ำมันมื้อแลงก่อน บ่ได้หดมันตั้งแต่พุ้น แต่เหิง บ่ได้หดมัน แกงใส่บักบวบอ่อน บักบวบน้อย มาเบิ่งอยู่นี่ เห็นอีกหน่อหนึ่ง อยู่กลางกอพุ้นเด้อ แกงก็กินกันสามสี่คน แต่เด็กน้อยก็จักเขาสิมาตอนใด นี่ นี่ปะลุง จับกะเอาน้ำแกงค่ะ มันจะเป็นหน่อไม้กระดันงาม มันบ่อยากใหญ่หน่อไม้ สองสามยอดก็พอแกง ได้ส่ำนี้ เก็บเอาบวบนำ เห็นใส่น้อมื้อเช้า บักบวบ ยังหมากน้อยอยู่ โอ้ย สอนบักสีดา หน่วยใหญ่ บักสีดาก็เห็นบ่ได้ต้องเก็บกิน มันหวานแซ่บ กรอบ คอยเห็นมัน หลายบ่อนเก็บโพดโพ บวบกันนี่สองหมาก ใส่สามสี่หน่วยก็ปานใดล่ะปะลุงเอ้ย เช้านี้ก็เก็บไปสี่ห้าหน่วย ขึ้นไปปอกหน่อไม้กันมัน น้องเนยเลิกเรียนกลับมาแล้วป้าลุง ให้ขายให้อยู่บ่เนย จ้า โอ้ ได้หมากอีหยังมาบาดนี่ เอามาแต่ไส มากินกับหยังบ่
กินกับแจ่ว
กินกับแจ่ว
รสชาติตีนแตก
เฮ็ดอะไรจูงบ่นี่ซะ
เฮาจะตื่น เฮากำลังขี่เลย อุ้ย เฮาตื่น
มันแตกตึ้มแล้วบ่
เฮาตื่นเด้ เฮาตื่นบ่ อุ้ย อีหยังน่ะ
นางจูงมาเลย เอ้า นางจูงมา
แต่มันต้องสิโดด
ไปจอดแล้ว
เออ ไปจอดแล้ว เราบ่เอาเงินนำ
เออ เลยขึ้นไปจอดใหม่อีกแล้ว อยู่หาโชคอยู่หัน
ทางลือ เฮาแล้วว่าเฮากำลัง
เอาใครมาเบิ่งดูนี่หมากเดือนี่
สิโดด
หมากซุกมันจะว่าแซ่บป่ะจ๊ะ โอ้ยนี่มันนอนแล้วเนย
ไถ
นอนเจาะแล้วเบิ่งดู กินเบิ่งดูเนย หมากซุกมันเป็นอะไร
บอกกกินไงไม่นอน ตัวนี้นะ
ผัดผัดหวาน หวานหน่อยหนึ่ง
แซ่บ
มาหอใช้จังรถตีนแตกอะนะซ่า
ฮะหนาวเฮียน หนาวเฮียน
โอ้ยจังพ่อดอกคือนานมาแท้ค้ำไว้ลูกค้ำไว้ เวลาจังขึ้นไปจอด
เฮาก็ต้องสิเทใส่เทครัวให้มันแดดแห้ง
ทากันอยู่นี่
ฮะ บางทีเฮาเมื่อยเฮาก็บ่ได้ท้า
เวลาพากันขึ้นไปจอดเด้อ
แตกเฮาก็บางเทื่อ เอาไปกินแตกนะบางเทื่อก็ขี่ได้
เปลี่ยนสายไหม
ตะกี้มันหูปังปุ้งก็ดาวดิ
พอแล้วไปมัดเขา
ผู้ชาย
หมดแล้วน้ำ
หน้าใคร
ไปขึ้นเทียงไปมันห่อนห่อน
หน้าใคร
น้ำมันก้อนหน่อยอยู่หันสีเขียวคุณ โอ้ได้น้ำส้มมาค่ะ มาขึ้นมา
ถ้าจมโอ้ยหิวข้าวเด้เพื่อจะสิหดเที่ยงจะเถื่อนี่รถตีนแตกมาตา มาตีนแตก
รถกันเนาะมาหอดเที่ยงจึงสิตีนแตกก็บ่ได้
น้ำผัดฮ้อนฮ้อนฮ้อน
เมื่อยบ่ เย็นกินกินน้ำมาแล้ว
ฮ้อน ว้าห้องเขียนหนังสือบ่ได้เอา
เขียนมาแล้วบ่
อันว่าหน่อยนอนแต่ว่านอนได้เสือใหม่สิ
อาชาก็บ่ได้เห็นนั่นน้องแต่เฮิงแหละ น้องใหญ่ขึ้นบ่
น้องก็สบายดีเป็นแล้วก็น้องก็เต้นเป็นตบมือเป็น
อืม <laughs> เต้นก็เป็นน่ะ
ย่างหยักหยักเป็นเลย
ได้มาแล้วก็มาปอกไป เห็นอยู่เลย มา ได้นอนเดียวแหละ นอนไงเลย
หิวข้าวแห้งตอนนี้นะ
หืม จะไข่แล้วแปะกินหมดแล้ว ไข่ในซึ่งเหรอได้ไหม
กินเอียง หน่อยหนึ่งบะ
เออย้ำใส่น้ำปลาแหละ แม่น้ำต้มช่องหน่วยให้มาค้ำหน่วยหนึ่ง
ลูกสาวเพิ่งมากะ9 เดือนและยัง9 เดือนอยู่อันนี้10 เดือน ວ່ານີ້ ມື້ວານມື້ຊືນນີ້ຂ້ອຍອຸ້ມລູກສາວເພັງມາ. ອຸ້ມເລາະແຫຼະ.
ເອົາ ຂ້ອຍຄືກັນ.
ຮະ?
ຂ້ອຍອັນນັ້ນເປັນຄົນເຮັດກະທົງ ຂ້ອຍເປັນຄົນເອົານ້ອງ.
ເນີຍ ເຂົາບໍ່ມາລອຍຊ້ຳ ກະທົງໄປຢູ່ແຈພຸ້ນເນີຍ.
ໄປແມ່ນ້ຳເຮັດກະທົງບໍ່? ອັນນີ້ໃຫ້ເອົາໄປຫຼິ້ນ ເຮັດລອຍກະທົງ.
ຫຼິ້ນຢູ່ໃສ?
ມື້ວານນີ້ເປັນວັນລອຍກະທົງວະ.
ຂ້ອຍກໍຢາກລອຍຄືກັນ. ຖ້າກິນເຂົ້າແລ້ວຈະໃຫ້ໄປຫຼິ້ນເລີຍ.
ໄປຫຼິ້ນບໍ່? ໄປຫຼິ້ນ.
ໄປເລີຍ ໄປເລີຍ.
ເຈົ້າຈະເອົາກະທົງຂອງເຈົ້າບໍ່? ຂ້ອຍເອົາກະທົງຂອງແມ່ນ້ຳ.
ຂອງພໍ່ດາເລີຍ.
ຂ້ອຍເອົາຂອງ ຂ້ອຍເອົາຂອງແມ່ນ້ຳ.
ເອົາພໍ່ດາ.
ຂ້ອຍເອົາຂອງພໍ່ດາ.
ແມ່ຍ່າກໍບໍ່ຖາມ.
ຢູ່ລຸ່ມພຸ້ນແຫຼະ ໄປລ້ຽງງົວ.
ຂອງທິດາ ໃຫ້ກັດມັນ. ຫະນຸມານໜ້ອຍກໍຍັງນອນ.
ນອນ. ບໍ່ມີໝູ່ຫຼິ້ນ.
ເອົາເຫັດຕົກເດີ.
ເຫັດຍົກ
ຂອງໃຜ? ຂອງເຈົ້າ ຂອງໃຜນີ້?
ຂ້ອຍບໍ່ຮູ້ເລື່ອງຂອງຫຳ. ໂອ້ແມ່
ຕະກີ້ກໍຂາດມັນຫີ
ຄ່ອຍເອີຍ ຄ່ອຍຂັບເລີຍ.
ມັນກໍຫີ ເນີ້ຍ ນີ້ຂອງເຈົ້າ.
ເອົາຂອງເຈົ້າຫຍິບມາວາງ ແຕ່ບໍ່ເວົ້າ.
ຄິດຢູ່ວ່າເນີຍ ເນີຍກັບນັດຊາຂະໜາດມາແທ້ ເນີຍກັບນັດຊານະ ລົດເປັນຫຍັງບໍ່?
ເອີ ມັນບໍ່ທັນໄດ້ເຮັດເດີ.
ຢ່າລົດຕີນແຕກ.
ສຽງຕຶ້ມເລີຍເນີຍ.
ກໍສູບໃຫ້ແໜ້ນໂພດແດງ.
ບໍ່ໄດ້ເອົາເງິນນຳໃດມາ ເພິ່ນໃຫ້ລົດເພິ່ນເກ່.
ເຂົາບອກ ມື້ອັນນັດຊາຖາມວ່າເອົາເທົ່າໃດບໍ່ ນັດຊາວ່າບໍ່
ລາວບໍ່ເອົານຳກໍໄດ້ ລາວວ່າ.
ໃຫ້ຕົກ ໃຫ້ເອັມເລີຍ.
ບໍ່ ອັນ
ເອີ
ພາກັນໄປອັນ
ເອັມຕົວ
ໄປເອົາລົດຢູ່ສີສະຫວ່າງ ຖ້າຈອດລົດອີກບໍ່? ຈອດ
ລັອກດຽວແລ້ວ.
ຈອດລົດນະ.
ເຂົາຈະໄປເລີຍ.
ໝູ່ເຂົ້າຫ້ອງເດີຊະ.
ເຂົ້າຫ້ອງໄດ້ ແຕ່ຜູ້ບໍ່ທັນໄດ້ເຂົ້າເນາະ.
ก็จะขอไปหึงนะ ไผว่าว่าไอ้เนยมาแล้วนะ ไผว่าบักเข็น บักแดง บักแดง มันคือบักแดง
น้องเนยก็ไปโรงเรียนกับหมู่ติดติดได้ นางเว้าเก่ง นางเว้าเป็น หมู่ติดน้องเนย หมู่หลายบ่เนยอยู่โรงเรียน
หลาย
ณัชชาได้มีหมู่อยู่
โรงเรียนเขาเนี่ย มีหลาย ห้องน่ะ ห้องปอ ห้องพวกอนุบาลกับหมู่เฮา
โอ้โห
บักเต้าหั่นน่ะ น่ะ ว่าแม่นบักลูกหั่นน่ะ ลูก
เต้าอยู่ห้องปอใดล่ะเต้าน่ะ
ป.1
เต้าเข้าโรงเรียนอยู่
เขา แต่ว่าเขาขึ้นห้อง ป.1
เต้าเขา
เอื้อยแม่นะ แล้วขึ้นห้อง ป.3 เอื้อยแม่ลูกแม่เฒ่าไข่
อยู่ห้อง ป.3
เออ แล้วว่าป้าไข่
นี่ก็สิยำแกง พ้อกันคลิปหน้าเด้อป้าลุง ขอบคุณหลายๆ เด้อ สบายดี
เอ้ย พอได้ เคยไปหน้าเอ้ยแม่
ทางไป